สวัสดีครับ พบกับสรุปศึก Raw ประจำวันที่ สิบ มิถุนายนนะฮะ หรือ เก้า มิถุนายนนะครับที่ วันนี้เราปล้ำกันที่ฟินิกซ์อาริโซนานะครับ ถามว่าเคยไปไหม ไม่เคยครับ จบ <laughs> มากันที่ เหตุการณ์แรกกันก่อนเลยนะครับ จอห์นซีน่าครับ หลังจากที่เพิ่งแพ้มาใน อ่า Money in the Bank นะ แพ้ tag team มานะ ก็ออกมาพูดเลยนะฮะ ใจความหลักๆเนี่ยก็คือ ออกมาด่าคนดูครับ บอกว่าพวกมึงเนี่ยเอาแต่ตะโกนเรียกชื่อไอ้ตัวไร้สาระ หมายถึงอาร์ทรูธนะ ที่ชีวิตมันเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยประสบกับความสำเร็จได้ก็เป็นเพราะเลียนแบบกูนะ พวกมึงคงคิดว่าไอ้การได้เชียร์ไอ้ตัวปัญญาอ่อนแบบนี้คือความสำเร็จของพวกมึงสินะ ไม่เลย มึงก็แค่นักรบคีย์บอร์ดกลวงๆนะ พวกมึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอกคนดูอาร์ทรูธมันก็แค่ชั่วคราว เดี๋ยวพวกมึงก็ลืมมาแล้วปีหน้าเนี่ยนะ และซีน่าเขาก็เริ่มนับวันนะครับเขาบอกว่า ตั้งแต่เริ่มเขาดาวมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยเหลืออีก สิบเก้า วันเท่านั้นนะฮะ ที่เขาจะมาปรากฏตัวนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าแฟนๆอยากจะเอาใครมาเจอเขาก็รีบแหกปากเรียกชื่อเลย เพราะตอนนี้นะทั้งโคดี้นะ และดิออตันนะ และอาร์ทรูธเนี่ยกูเก็บไปหมดแล้ว มึงก็เอาคนที่มึงคิดว่าจะเอากูลงน่ะ มึงมึงมาเลย แต่แล้วครับพี่พังเราก็มาตามรูปนี้เลยนะพี่พังนะก็อดีตคู่ปรับกันในยุคนั้นนะครับ โอ้โห เอากันถึงตายนะยุคนั้นน่ะสู้กันเต็มที่เลยนะฮะ พังเขาเลยบอกว่าเขามาตรงนี้เขาไม่ได้มาเพื่อใครนะครับ ไม่ได้มาเลียตีน ที เค โอ โอ้โห ไม่ได้มาเลียตีน ที เค โอ นะ ไม่ได้มาตรงนี้เพื่อเศรษฐีคนไหน ไม่ได้มาเพื่อจูบตูดของ Final Boss แบบแบบมึงด้วยซีน่า แต่กูมาตรงนี้เพื่อแฟนๆ เพราะแฟนๆ คือเจ้านายของกูนี่เป็นไงหล่อชิบหายครับโคตรหล่อเลยนะ และทางพี่พังเราก็เท้าความไปเขาก็อารัมภบทไปเรื่อยเปื่อยตามสไตล์ของของของสองคนนี้นะ พี่พังเขาก็พูดว่าจริงๆแล้วในตั้งแต่ Elimination Chamber แล้ว จริงๆแล้วซีน่าก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะฮะว่าการที่กดเขาได้เนี่ยมันผิดนะ เพราะว่าซีน่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากเซธโรลลินใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ซีน่าได้ครองแชมป์แล้วกลายเป็นอธรรมไปเต็มตัวเนี่ย พังก็บอกว่าเขาเข้าใจนะ เพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็เคยโดนแชมป์เนี่ยมันแบบกลืนกินมัน manipulate จนทำให้ตัวเขากลายเป็นอธรรมไปเช่นกัน ดังนั้นนะครับ เพื่อจะปราบอสูรปราบ ปีศาจ monster อย่างซีน่า ตัวของพี่พังเองก็จะขอเป็นปีศาจด้วยเช่นกัน เอางี้ เจอกูเลยดีกว่า กูให้เกียรติมึงนะ มึงเหลือมึงเหลืออีกสิบเก้าวัน มึงมึงเลือกวันมาเลย เจอกูวันไหนมึงนัดมาเลย เจอกันแน่ ซีน่าบอกเฮ้ยเข้าท่าว่ะมึงเข้าท่าเนี่ยมึงกับกูใช่ไหม Best in the world ใช่ป่ะ ปะท้าแพ้ป่ะล่ะ GOAT อะ Greatest of all time เนี่ย ครั้งสุดท้ายในทัวร์สุดท้ายของกูเออเข้าท่าเอาดิ แต่ไม่ใช่วันนี้อ้าวพี่พังเราก็แหมนึกว่าจะเอาวันนี้เลยนะฮะ ซึ่งทาง ซีน่าเขาก็บอกนะถ้าอยากเจอกับกูจริงๆนะ นี่เลยซาอุ Night of Champions ซึ่งเซียมพังก็ตบปากรับคำโอเคโอเคโอเค ก็ Official แล้วนะครับตอนนี้ผมก็เห็นรูปในในใน ในเพจ Official แล้วก็คือพี่พังเรานะจะต้องเจอชิงแชมป์กับ จอห์นซีน่าที่ซาอุดิอาระเบียในศึก Night of Champions แต่ว่า กำลังจะจบ segment นี้แล้วอยู่ดีครับเซธโรลลินก็ออกมาครับไม่ทำอะไรเลยครับ ออกมายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมกับชูกระเป๋า <laughs> อย่างนี้ ซึ่งผมก็แบบเพื่อ <laughs> เพื่อ แล้วก็จบตรงนี้เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็ เพื่ออะไรวะ นะฮะตรงนี้อ่ะมาที่คู่แรกกันนะฮะก็เป็นการเจอกันระหว่าง เอ เจ Styles กับ อ่าอาจารย์แชดเกเบิลซึ่งก็เป็น เอ เจ ครับ ใส่ Styles Clash แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบสั้นๆอ่ะแบบเร็วจีเลยนะฮะเอาชนะไปได้แม้ว่าจะโดนไอ้สองแก๊งอะไรอ่ะอ่าครีดวาเทอร์มาลอบทำร้ายอะไรแต่ว่า เอ เจ ก็เอาอยู่นะแล้วก็จัดการอาจารย์แชทไปได้เรียบร้อยนะครับ มาเหตุการณ์ต่อมาเลยนะฮะเร็วๆไปเลย ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะนี่ฮะมีการประกาศแล้วทัวร์นาเมนต์นะ ใน Night of Champion นะฮะจะมี King and Queen of the Ring เขาก็ประกาศออกมาแล้วนะฮะทั้งชายและหญิงนะครับก็ตามที่เห็นนี่เลยนี่ตามนี้เลยนะฮะก็จะแข่งกันทีละสี่สี่เส้าอะแข่งกันทีละสี่เส้าทั้งหมดสี่คู่ใครชนะก็เข้ารอบ semi ไปเจอกันนะครับโดยทางฝั่ง Raw ในวันนี้จะมีการคัดเลือกสอง สอง สอง สองรอบนะรอบแรกคือก็คือผู้หญิงนะเลียริปลี่นะฮะ เจอกับไคลิเซนลิฟมอร์แกนและล็อกแซนเพเลสนะครับซึ่งฝั่งฝั่งชายเนี่ยคู่รอบแรกก็จะเป็น แซมมี่เซนเจอกับเพนต้าและบอนเบรเกอร์แล้วก็จุ้มดอมนะฮะโดยคู่แรกก็เป็นผู้หญิงปั้มมันก่อนนะ และก็เป็นทางด้านของ น้องจิ๋วนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะน้องจิ๋ว เอาชนะไปได้นะครับนี่ครับได้รับการชูมือก็หลักๆก็คือเลียริปลี่เนี่ยโดนอัดจนลงไปกองข้างล่างนะส่วนลิฟมอร์แกนโดน Riptide ของเลียริปลี่หลับอยู่คาเวทีข้างบน ไคลี่เซนมาใส่ Insane Elbow กับลิฟมอร์แกนอีกรอบนึง ระหว่างกด ยายจิ๋วก็มาพลิกจับไคลี่เซนกดแทน ก็เลยเข้ารอบไปนะครับเรียกได้ว่า ข้ามหน้าข้ามตาลิฟมอร์แกนอีกเพราะว่าแล้วแล้วคนไม่ถูกกันเสือกมาอยู่ กลุ่มเดียวกันอีกตอนแรกก็ร่วมมือกันดีสุดท้ายก็เนี่ยแหละครับจังหวะจังหวะใครจังหวะมันครับน้องจิ๋วก็ เข้ารอบไปนะครับ เห็นอย่างนี้ก็แอบแอบแรงนะแอบมาแรงนะจิ๋วนะล็อกแซนนะนะฮะต่อมาครับก็ เป็นนี่ครับ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจหลินแกอยากจะประกาศศักดาแหละโอ้โหอุตส่าห์ชนะได้แชมป์อินเตอร์มาก็ได้ได้แชมป์มาประดับเขาเรียกว่าได้แชมป์มาประดับบารมีอีกอีกเส้นหนึ่งนะชนะน้องนกกาไลล่าที่ Money in the Bank ใช่ไหม แต่ตอนชนะเนี่ยไอ้น้องนกกาเขาเขาเขาก็ยอมชูมือให้แล้วแหละ ชูมือให้ตามตามที่ตกลงกันไว้ปรากฏ อีนี่ได้คืบจะเอาศอกครับ <laughs> เจ๊หลินครับเลยโดนน้องนกกาอัดวันนี้เจ๊หลินก็เลยมาด่าน้องนกกานะหลักๆก็คือแบบเนี่ย แทนที่กูจะได้กลับไปฉลองแชมป์กูกับครอบครัวกู ปรากฏว่าไม่ได้เลยอีนกกาทำเสียเรื่องเลยเนี่ย คือยังไง ก็ มันพยายามจะฆ่าฉันนี่เจ๊หลินพูดว่า she tried to kill me เลยนะเว้ย โดยเจ๊หลินบอกว่าเนี่ย ฉันก็แค่จะให้มันยกมือให้ฉันแต่มันยกมือฉันด้วยความพยาบาทไง ฉันก็เลยเจ็บไหล่ยกแรงเกินเลยเจ็บไหล่ก็เลยเนี่ยใส่เข็มขัด กับเอวไม่ได้ก็เลยจะให้ไอ้นกกาใส่ให้หน่อยโอ้โหพอใส่ให้มันจับฉัน German suplex แล้วเรื่องอะไรกันเนี่ยโอมมานี่เลยอีนกกาออกมาขอโทษกูเดี๋ยวนี้ ออกมาขอโทษกูเดี๋ยวนี้แล้วชูมือกูใหม่เพราะมึงชูกูมึงครั้งที่แล้วเนี่ยมึงชูมือกูด้วยความพยาบาทกูรับไม่ได้อะไรแบบนี้แต่คนที่ออกมาครับตอนแรกนกกาก็ออกมาแหละแต่คนที่ออกมาแล้วเซอร์ไพรส์กว่าก็คือเรือจ้างเบลลี่ครับโอ้โห หายไปนานครับตั้งแต่แมเนียเนี่ยเออ เรือจ้างกลับมาแล้วแล้วกลับมาทำอะไรก็กระทืบเจ๊เจ๊หลินเลย <laughs> ต่อยเจ๊หลินยับเลยนะครับโอ้โหเจ๊หลินก็ต้องหนี หัวซุกหัวซุนนะฮะก็ แน่นอนว่าเรือจ้างจะมาตามล่าแชมป์อินเตอร์ของเจ๊หลินแน่นอนเช่นเดียวกันกับน้องนกกานะดูทรงแล้ว แววสามเศร้ามีสูงนะครับก็มีข้อมูล detail เล็กน้อยนะ คือ จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็หวังว่าจะเห็น เบลลี่เนี่ยหรือเรือจ้างเราเนี่ยโผล่ใน Money in the Bank ปรากฏว่าที่ไม่โผล่เนี่ยอันนี้ข่าวไม่ได้ยืนยันหรอกแต่มีรูปโผล่มาครับ เบลลี่เนี่ย พาคุณแม่นะฮะคุณแม่แท้ๆเนี่ย ไปเลี้ยงฉลองวันเกิดนะครับ ก็เลยไม่ได้ร่วม Money in the Bank ด้วยเลยมาวันนี้แทนเดี๋ยวนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าเสียดายนะถ้ามา Money in the Bank น่าจะสนุกกว่านี้นะครับอ่ะจบเบลลี่ไปปุ๊บก็มาถึงคนนี้ครับอาร์ทรูธครับโอ้โหออกมานี่เข้าโหมดจริงจังเลยนะกูไม่ตลกนะชิบหายนะฮะอาร์ทรูธก็บอกนะครับว่า เขาเนี่ยกลับมาได้เพราะแฟนๆเรียกร้องอย่าคิดว่าเสียงของพวกคุณไม่สำคัญ เพราะเสียงของพวกคุณนี่แหละมันเลยไปถึงพวกเขาก็น่าจะหมายถึง wwe นะ และพวกเขาก็รับฟังและพวกเขาก็ เอาผมกลับมาผมกลับมาได้ก็เพราะแฟนๆนะครับแต่ที่แน่ๆคือ เขากลับมาในร่างเนี่ย เขาก็ยอมรับว่าอาร์ทรูธเนี่ยมันใจดีไป อาร์ทรูธเนี่ยมันตลกเกินไป นะมันไม่เหมาะกับตอนนี้แล้ว แฟนๆต้องการให้อาร์ทรูธกลับมา แล้วเราก็ได้อาร์ทรูธกลับมา ผมก็รักอาร์ทรูธแต่อาร์ทรูธตลกเกินไปนี่ดีเกินไปให้อภัยง่ายเกินไปมันไม่ใช่ตัวเขาเลย ตอนนี้ผมรู้สึก ต่างจากตัวเองไปนิดหน่อย ผมรู้สึกแบบมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ถ้าคิดว่าผมเป็นตัวประกอบเป็นแค่กิมมิคขำๆไร้สาระแล้วก็พวกคุณคิดผิดแล้ว เวลาพี่แกหยิบกรรไกรมาตัดปอยตัวเองเลยนะตัด ตัดเนี่ยเขาเรียกว่าตัดตัด dreadlock ตัวเองอ่ะตัดทิ้งตัดทิ้งดื้อๆนะสดๆเลยนะ ตัดมันสดๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยตามรูปเลยนะฮะตัดสดๆเลยนะปอยเหลือไม่กี่ปอยมึงก็ยังจะตัดอีกนะจึบจึบจึบเลยนะ ตัดประมาณสามปอยนะฮะจึบจึบจึบ หัวก็เลยเกลียนเลยนะฮะ dreadlock ไม่เหลือแล้วนะฮะแล้วเขาบอกตอนนี้เขาไม่ใช่อาร์ทรูธแล้วเขาคือลอนคิลลิ่งส์ และกูไม่ตลกนะเว้ยกูย้ำอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวมึงจะคิดว่ากูตลกกูไม่ตลกนะเว้ย The Truth ความจริงได้ปลดปล่อยผมให้เป็นอิสระผมคือลอนคิลลิ่ง และไม่มีอะไรที่จะเกินไปกว่าความจริงนี้ แล้วเขาก็เดินกลับไปทางฝูงชนนะฮะก็ถือว่าเปลี่ยนกิมมิคตัวเองนะจากตัวฮานะมามาคือมาเป็นตัวไม่ตลกนะมึงมาขำมากูมึงกลัวกำไกทิ่มนะกูบอกก่อนนะฮะ นี่ครับลอนคิลลิ่งนะไม่ใช่อาร์ทรูธนะลอนคิลลิ่งนะฮะ นะฮะ ประมาณนี้กับ segment นี้อ้ามต่อมันต่อกันที่นี่นะ สี่เส้าหาผู้เข้ารอบ King of the Ring นะฮะก็มีเพนต้านะ มีจุ้มดอมใช่ไหม มีใครอีกอะบอนเบรเกอร์แล้วก็แซมมี่เซนผลปรากฏก็คือระหว่างที่เพนต้าใส่ Mexican Driver กับจุ้มดอมจุ้มลอมดับไปแล้วหนึ่ง อ่าเพนต้าก็โดน อ่าทางด้านของบอนเบรเกอร์เล่นงานตกเวทีไปแล้วบอนเบรเกอร์ก็ใช้ท่า missile spear เนี่ยแหละพุ่งมา spear ใส่เพนต้าเพนต้าขิดไปแล้วหนึ่ง นะฮะเหลือเหลืออยู่สองใช่ไหมทีนี้ประเด็นคือระหว่างที่บอนเบรเกอร์จะขึ้นไปบนเวทีเพื่อปิดบัญชีทั้งดอมหรือแซมมี่เซนเนี่ยปรากฏพี่เหยครับ ออกมาครับ ออกมาเล่นงาน ทางด้านของบอนเบรเกอร์ด้วย บี เอฟ ที ท่าไม้ตายบอนเบรเกอร์ก็เลยหลับไปอ้าวบนเวทีก็เลยเหลือจุ้มดอม ที่กำลังมึนกับ Mexican Destroyer อยู่หันกลับมาโดนทางด้านของแซมมี่เซนจับใส่ Exploder Suplex แล้วต่อด้วย Helluva Kick แล้วก็นับหนึ่ง สอง สามแซมมี่เซนเข้ารอบนะฮะก็โอ้ ผมผิดผมผิดคาดนะตอนแรกผมอะ ผมดูเนี่ยผมนึกว่าบอนเบรเกอร์เข้านะ เออปรากฏอ้าวเฮ้ยแซมมี่เซนเข้าว่ะก็ ดีใจกับแฟนๆแซมมี่เซนด้วยนะฮะคนนี้ก็จริงๆแล้ว material ในการเป็นแชมป์นี่มีครบมากแต่ ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะฮะจบตรงนี้ครับแซมมี่เซนก็ระหว่างเดินกลับหลังฉาก เจออีกแล้วไอ้บางนะฮะโอ้โหไอ้บางช่างยุนะอันนี้ ดูซ้ำไม่มีแล้วนะเพราะนี่คือในเบรกนะฮะไอ้บางเนี่ยออกมายุครับบอกว่า เฮ้ย นี่ดิวะ มึงต้องอย่างนี้ดิวะดีแล้วเนี่ย มึงต้องหัดใช้คนอื่นให้เป็นประโยชน์ วันนี้มึงเข้ารอบเพราะมึงใช้คนอื่นเป็นประโยชน์บ้างมึงใช้ แอล เอ Knight มาจัดการนี่มึงทำถูกแล้ว แซมมี่เซนบอกอะไรของมึง กูเข้ารอบก็เพราะกูเอง กูไม่ได้ใช้ใคร และถ้ากูจะเป็นแชมป์กูว่าด้วยด้วยตัวกูเองไม่เกี่ยวกับใคร แต่แซมมี่เซนก็เลยเดินออกไปนะฮะแต่แต่พี่ครอสเราก็ยังยิ้มอยู่ไอ้บางยังยิ้มยังยิ้ม <laughs> อยู่นะยังคงหัวเราะยังคงยิ้มอยู่นะก็คือมั่นใจเหลือเกินว่าโอ้โหที่ตัวเองคิดถูกนะอ่ะต่อมาครับ พี่สาวนะฮะ นิกกี้เบลล่าก็ออกมาประกาศประกาศสั้นๆเลยก็คือจะมีศึกอ่า Evolution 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 ศึก Evolution คือศึกใหญ่ที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลยเนี่ย ในในเดือนหน้านะกรกฎาคมนะครับซึ่งแน่นอนว่าเธอนิกกี้ก็ชมว่าเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้ลีกหญิงเข้าไปไกลแล้วเนอะมีตัวเก่งๆเยอะแยะมากมายเลยเรียริบลี่เอ่ยน้องเปียเบียงก้าบีแลเอ่ยน้องโยนะอีโอสกายเอ่ยหรือรุ่นใหม่อย่างจิ๋วเงี้ยล็อกแซนเงี้ยน้องจูจูเลียเงี้ยหรือสเตฟานีที่รักวาเควอะไรอย่างงี้นะฮะ เดือดร้อนทางด้านลิฟมอร์แกนที่แบบโอ้พี่พูดชื่อมาไม่มีชื่อหนูได้ยังไงในเมื่อหนูนี่คือ the แบกปีที่แล้วหนูคือตัวแบกปีที่แล้วนะคะอะไรอย่างงี้ซึ่งนิกกี้บอกเอ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจจะสื่ออย่างนั้นอะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะยังไงพี่พูดไปแล้วค่ะนะคะคือพี่อ่ะ หนูเข้าใจแหละค่ะพี่อ่ะ คงอิจฉาหนูแหละ ไปเป็นซะอย่างนั้นไป นะฮะก็ไปด่าต่อ คือไม่คือยังไงก็คือคืออย่างนี้นะคะหนูเนี่ยเป็นทั้งแชมป์ปีที่แล้วแบกแบกลีกผู้หญิงทั้งทั้งปีนะคะแล้วก็เป็นแชมป์คราวจูด้วยนะคะแถมยังเป็นแชมป์ tag team ที่มากสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ซึ่งแบบ พี่รู้ตัวไหมพี่โชคดีมากที่ไม่เจอหนูในตอนนี้เพราะถ้าพี่เจอหนูเนี่ยตอนที่พี่รุ่งโรจน์อยู่อ่ะพี่ก็คงโดนหนูตบไปแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหนูเพิ่งนึกได้พี่อิจฉาหนูใช่ไหมคะก็เพราะว่าอะไรแล้วคะ หนูมีทุกอย่างที่พี่ไม่มีค่ะหนูได้ทั้งความเคารพหนูมีแชมป์และหนูมีผู้ชายด้วยซึ่งก็ไปล้อเรื่องที่ชีวิตจริงที่นิกกี้เบลล่าเพิ่งหย่ามานะครับหย่าไม่พอนะต้องเสียค่าปรับเสียค่าเงินดูแลให้ลูกด้วยนะโอ้โหเจ็บปวดมากนะฮะหนูลิฟก็เลยหัวเราะเยาะ อ่านิกกี้ก็เลยสวนนะบอกว่าโอเคหนูลิฟพี่เข้าใจแล้ว คือหนูเพิ่งตกรอบมาใน รอบคัดเลือก Queen of the Ring หนูก็คงแบบโมโหพี่เข้าใจแหละนะแต่ว่าเอาจริงนะหนูบอกหนูว่าหนูบอกหนูหนูมีผู้ชายเนี่ย หนูมีผู้ชายของหนูเนี่ยผู้ชายของหนูเขาเขารู้หรือเปล่าว่าเขาควรจะคั่วกับใครนะเห็นหนูกับหนูจิ๋วเนี่ยสองคนเนี่ยเขาคั่วอยู่สองคนพี่ก็สับสนว่าตกลงจุ๊มดอมจะเลือกใครอะไรอย่างงี้โอ้โหลิฟก็หน้าชานะแล้วก็บอกว่ารู้เลยอะไรอีกไหมจ้าลิฟ ช่วยทำอะไรบางอย่างให้พี่หน่อยนะ ไปแสดงความยินดีให้กับยายจิ๋วด้วยที่สามารถได้สิทธิ์เข้ารอบ Queen of the Ring ไม่พอยังได้ผู้ชายไปจากลิฟอีก <laughs> อะไรอย่างนี้ลิฟก็เลยโมโหก็เลยบอกว่าพี่นิกกี้คะ พี่จะพูดอะไรก็พูดไปนะคะเพราะยังไงซะตอนนี้หนูก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะคะส่วนพี่น่ะเหรอ ที่พี่เป็นมาตลอดก็คือเป็นแค่อีดีว่าในรายการเรียลิตี้โชว์อะค่ะนิกกี้เบลล่าเลยโมโหจะมาเอาเรื่องครับก็เลยเจอลิฟใส่ Oblivion นอนปลาดาวไปอีกหนึ่งคนตามรูปนี้เลยฮะ โอ้โห ก็เป็นการปูแหละเพื่ออะไร เพื่อให้ทั้งสองเนี่ยเจอกัน ผมไม่รู้นะว่าจะเจอกันแบบตัวตัวหรือ tag team แต่ผมว่าน่าจะเจอเป็น tag team นะเพราะลิฟก็เป็นแชมป์ tag team อยู่นะฮะก็ เดี๋ยวดูกันไปนะฮะเดี๋ยวคงได้เจอกันแหละใน Evolution เนี่ยนะฮะ สุดท้ายก็คู่เอกนะครับเจอูโซ ป้องกันแชมป์กับ Gunther นะฮะก็ สู้กันตามสภาพอ่ะทุกคนตามสภาพของเจอ่ะทุกคนก็คงรู้แหละผมก็คงไม่พูดไม่ต้องพูดมาก แต่สุดท้ายนะครับต่างคนต่างแลกกันใส่ท่าไม้ตายอย่าง Sleeper Hold ซึ่งไม่ใช่ท่าไม้ตายของของไอ้เจนะผมก็ไม่เข้าใจต่างคนต่างใส่ท่าไม้ตายตาใส่ Sleeper Hold จนสุดท้าย Gunther ก็ใส่ Sleeper Hold จนเจหลับสนิทไปได้นะแล้วก็นี่เลยครับได้เป็นแชมป์สมัยที่สองอย่างเป็นทางการยุติเส้นทางการเป็นแชมป์ของพี่ยีทเราไว้ที่ห้าสิบเอ็ดวัน ก็เดือนกว่าๆแล้วก็ ถือว่านานเหมือนกันนะ <laughs> ถือว่านานอยู่นะ แล้วพี่แกป้องกันแชมป์แค่สามครั้งนะพี่ยีทเรานะฮะ แต่ปั้มทุกแต่มาแต่มาบ่อยนะมาถี่แล้วก็อ่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบพี่ยีทนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ อ่าคนที่คุณไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป็นแชมป์แล้วนะฮะ ส่วนสำหรับใครที่เป็นแฟนพี่ยีทก็ขอเสียใจด้วยนะก็ผมว่าเขามาไกลมากนะตั้งแต่ชนะ รอยัลรัมเบิลได้นี่ก็มาไกลสุดๆแล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับสรุปศึก Raw ประจำวันนี้ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้าสวัสดีครับ